สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะมาอยู่ที่โรงแรมนะคะ Andamantra ที่ป่าตองนะคะ ทุกคนวันนี้ก็จะมาถ่าย vlog ให้ดูนะคะ ทุกคนว่าหนึ่งวันนะคะมายไปไหนทำอะไรวันนี้บ้างนะคะ ก็คือตอนนี้นะคะ ทุกคนคือเช้ามากนะคะ ทุกคนแล้วก็หิวข้าวมากไม่รู้จะกินอะไรดีนะคะ ทุกคนมายก็เลยกินตัวนี้ก่อนนะคะ ทุกคนในการรองท้องนะคะ ทุกคนเป็น J-Dia อินทผลัมนะคะ ทุกคนก็กินง่ายมากๆเลยนะคะ ทุกคนสามารถพกไปได้ทุกที่เลยมายก็พกมาสองกระปุกนะคะ ทุกคนเช้ามากก็หิวมากๆเดี๋ยวจะมากินอินทผลัมรองท้องกันก่อนนะคะ ทุกคนก็คืออยากจะบอกว่าหนึ่งกระปุกอะเม็ดใหญ่มาก แล้วก็เยอะมากนะคะ ทุกคนมีไม้จิ้มมาด้วยนะคะ นี่ชิ้นก็คือใหญ่มากๆนะคะ ทุกคน คืออยากจะบอกอินทผลัมของ J-Dia นะคะ ทุกคนเป็นเกรดพรีเมียมนะคะ ทุกคนเพราะว่านำเข้าจากต่างประเทศเลยนะคะ ทุกคนแล้วก็จะบอกว่า เออตัวนี้นะคะ อินทผลัมเป็นอินทผลัมสดนะคะ ทุกคนไม่มีการแต่งสีหรือว่าอะไรเพิ่มเติมเลยนะคะ ทุกคนก็คือสดๆจากต้นเลยนะคะ ทุกคน ก็เดี๋ยวขอตัวไปเล่นน้ำก่อนนะคะ
Your love is rated X. That means you're extra, extra, extraordinary.
ก็จบไปแล้วนะคะ ทุกคนสำหรับ vlog สั้นๆวันนี้นะคะ ทุกคนที่จะให้ดูบรรยากาศแบบโรงแรมนิดหน่อยนะคะ หาดป่าตองนิดหน่อยเดี๋ยวรอบหน้านะคะมายจัดเต็มให้แน่นอนนะคะ ทุกคนหาดป่าตองนะคะ ทุกคนส่วนวันนี้นะคะ เดี๋ยวจะทิ้งท้ายไปบรรยากาศภาพ sunset นะคะ แต่ก่อนไปดู sunset นะคะ ทุกคนห้ามลืมเลยค่ะ ทุกคนตัวช่วยนะคะ ทุกคนอาหารทานว่างหรือว่าเราอยากจะกินขนมแต่ไม่อยากกินขนมแบบที่ไม่มีประโยชน์นะคะ ทุกคนก็สามารถตัวนี้ได้เลยนะคะ ทุกคน J-Dia นะคะ อินทผลัมอัดเม็ดนะคะ ให้ดูเลยนะคะ ทุกคนก่อนทิ้งท้ายนะคะ ว่าเม็ดใหญ่มากๆนะคะ ทุกคนอย่าลืมไปหาซื้อกันนะคะ
One of the best to ever do it.